เตรียมตัวงัดครับ งัด โอเคครับ คอ ไม่ได้เดินนะเพื่อน ไม่ต้องเดิน โอเค เอาชูในบ้าน เรียบร้อยครับ อันนี้เขาไม่ได้ระวังนะ เขาน่าจะมี ulti นะครับมิยะ แต่น่าจะเดินเข้าไปนะ ไม่น่าเดินกลับนะครับ แล้วกูชิออนไม่สี่ไง เอาเรียบร้อยครับ โดนงัด ขอเรียกไปก่อนครับ งัดอีกรอบนึง ทุบนะ เรียบร้อยครับผม และในที่สุด skin ใหม่ Fredrinn ก็มาแล้วนะผม แล้วผมก็เล็งไว้นานแล้วด้วยนะครับสำหรับ skin นี้นะ มาทีก็ต้องจัดกันเลยนะครับผม
Oh my god! Wow!
แต่เดี๋ยวก่อน ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไว ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Fredrinn นะครับกับ skin ใหม่ของเขานั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับผมส่วนตัวนี่คือชอบมากเลยนะแต่มันก็แอบจะคล้าย skin สัก skin หนึ่งนะของตัวพี่แกนะ แต่ถามว่าคล้ายมากไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับให้อารมณ์ที่เหมือนกันนะด้วยสีด้วยโทนสีด้วยนะครับผม แล้วก็ตานี้ที่ไม่ได้ลง rank ก็โอ้โหอย่างที่ท่านผู้ชมได้รู้นะครับว่าช่วงนี้เซิร์ฟเวอร์รู้สึก ping ๆนะก็เลยไม่ได้ลง rank นะครับผม เล่นแล้วหงุดหงิดเหลือเกิน ไม่รู้ว่าพี่แกพาผมไปเจอเซิร์ฟอะไรนะครับ สวยครับไทเกียวไถมาจังหวะนี้งัดต่อโอ้โหเรียบร้อยครับไทเกียวไปตรงข้ามล่วงเลย แล้วไปตัดหินเข้ามาตัวหนึ่งครับ เอารีโทต่อครับผม เจอโนวาเลียนี่คือถ้าซูมเก่งๆนี่คือลำบากนะครับ โดนโป๊กแบบกลับบ้านตลอด เราออกรองเท้ากันเวทก่อนครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับออกเผาไหม้นะ ออกเอามา burn creep นะผม จะได้เคลียร์ creep เร็วขึ้นด้วยนะ ชูโลครับ แต่ชูต้องบอกเลย Fredrinn จับยากนะเพราะตัวละครมีแกเนี่ยคิ้วจัดนะครับสำหรับชู โอ้ยแล้วฮาร์รี่โดนขนาดเลยเพื่อน ไทเกียวได้เปล่าโอเคครับไทเกียวสองสวยๆ บอกเลยว่าหมดครับแล้วกูชิออนไม่สี่ไงเอาเรียบร้อยครับโดนงัด ขอเรียกไปก่อนครับงัดอีกรอบนึงทุบนะเรียบร้อยครับผม ไม่มีอันตีหนีไปนะครับ บอกเพื่อนก่อนครับไล่ล่าสิบสามวิ ไปครับเปิดเต่าลากเต่ามานิดนึง สวยแล้วเล่นกลางเราคุยยาวอยู่เพื่อนไหวเปล่า แล้วฮาร์รี่ยืนคุยกับไทเกียวโอเคครับได้ครับ แล้วก็เตรียมล้าเต่านะ โอเคครับเราได้เผาไหม้มาแล้วนะเดี๋ยวเราเอาหมวกเลือดเลยนะครับ เอามาเน้นเอามา combo เลยนะ ฟูจิออนฟาร์มอยู่หินครับ แต่ buff ม่วงเขาอีกแปดวิเกิดนะ อ้าวแล้วมียะเล่นบน อ๋อไทเกียวเขาเป็นไรอ่ะกระตุกเหรอ เมื่อกี้ไทเกียวเขาเหมือนแหลกๆนะ เอาสวยครับ งัดหนึ่งทีโอ้โหแล้วกูชอน ulti ออกไปก่อน เกือบดีแล้วครับเมื่อกี้ เดี๋ยวได้ buff เขานะ คือตอนจะ last buff นะครับแนะนำก็คือใช้ฟาร์มเลยนะเราไม่ต้องเก็บไว้นะครับถ้า จังหวะไหนคือแบบว่าเต่าใกล้จะเกิดอะไรเงี้ยแต่เราจะลาดอะเราใช้เลยนะครับ แล้วชูเลือด low เขามี flick ไหมเนี่ยถ้ามี flick นี่เราตามไม่ทันนะครับ เอาแล้วครับไล่แล้วครับเกมไล่เลยครับบอกเลย อือหือและมี dash skill สองเพิ่มเกราะออกไปนิดนึง เราใช้ฟาร์มนะครับโอ้โหแล้วมี flick ไง ไล่นานจัดเลยครับมี flick ด้วยนะ ถ้าไม่มี flick นี่บอกเลยครับตุยแน่นอน แต่ดาบนี่เราเท่มากนะดาบเราอะ เล่นแล้วรู้สึกแบบมีพลังนะครับสำหรับ skin นี้นะ เหมือนใช้แทนได้นะใช้แทน skin สัก skin หนึ่งนะ คล้ายๆเลยอะ กูจอนครับฟาร์มส้มอยู่ยังไม่รู้เลยครับไทเกียวอยู่นะ มิยะตีบนครับ และลึกนะมิยะอ้าวไม่กลับเขาน่าจะมี ulti นะครับมิยะ แต่น่าจะเดินเข้าไปนะไม่น่าเดินกลับนะครับ ถ้าเขาสวนก็น่าจะมีเพื่อนเรารออยู่ เดินเข้าป้อมก็เป็นทางเดียวนะครับที่จะหนีนะ ไอเกียร์ทำอะไรเพื่อนเรียบร้อยครับ เดินมาคุยกับตัว Fredrinn ก็คิดผิดหรือเปล่า คุณคิดผิดหรือเปล่ามาคุยกับผม ยืนชนกับ Fredrinn นี่บอกเลยครับปวดหัวครับมีทั้ง ซี ซี มีโอ้โหทั้ง damage ครับ ครบนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นป่า meta ตัวหนึ่งนะครับสำหรับ Fredrinn นะ ในการแข่งนี่คือไม่ต้องพูดถึงครับเจอพี่แกแน่นอน สวยครับโหแต่ฮารี่เรารีบเปิดไปนะน่าจะรอ creep เข้าก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นโนวาเลียเขาจะใช้ skill หนีนะ อ้าวเรียบร้อยครับ โดนคอไปก่อนโดนงัดอีกหนึ่งทีครับแล้ว flicker ไปโอ้โหเพื่อนเรา flick ตาม <laughs> เกินไปเปล่า คือจะเอาจัดอะเพื่อนเราอะ เดี๋ยวเราออกเป็นกันเวท stack เลยนะ เพราะตอนนี้มีกูชิออนด้วยนะครับแล้วก็มีโนวาเลียนะ แต่ถ้าเจอโนวาเลียเดี่ยวๆนี่นี่คือแนะนำออกอาเทนานะครับผมจะดีที่สุดนะ
Your team destroyed a turret. Killing spree.
บีเราจะเคลียร์เลนกลางให้นะแต่เห็นฮารี่มาทันนะครับก็เลยปล่อยนะให้ฮารี่เอาเอา creep ไปว่ะอ้าวแล้วฮารี่เราเดินหนีแต่งั้นไป ถอยเลยเพื่อนบนอ่ะ เรียบร้อยครับฮานาบิ เดี๋ยวต้องเคลียร์กลางก่อนครับ อย่างที่ผมบอกไปนะว่าควรทำ wave ก่อนนะผม สวยครับโนวาเลียแตก กูชอนเขาตายนะ ก็จัดต่อเลยครับ โอ้โหมีไทเกียวมาเช็คไงนี่ก็เช็คโหดเกินนะครับสำหรับไทเกียวเขานะ ส่วนไทเกียวเราก็โซนจัด เอาเรียบร้อยครับยังไม่มี item นะรู้สึกบางมากครับไทเกียวเขานะ แต่ไม่ตายครับ
音楽は俺の命の鼓動そのものだ。
ไทเกียวเราซัดสองตัวบนนะ
俺のドラムにぴったりだ。
อ้าวต้องลงไปช่วยเพื่อนก่อนครับลูวี่โอ้โหเรียกกูชิออนเดินแหลมมาอย่างนี้เห็นนะเพื่อน ก็ว่าอยู่หายไปไหนนะครับใน minimap ไม่เห็นนะ อ๋อเรียบร้อยครับไทเกียวจะไปดูดฮานาบิ แต่ตัวพี่แกเขากันซีซีไง
An ally has slain the
สวยครับฮานาบิ
Slain.
อ่าเลยมียาว่าแล้วนะครับมาอยู่แถวนี้นะ พอเขาเดินมาแบบว่าจะเอาสุดแล้วอะทรงพี่แกนี่คือฮานาบินี่คือต้องตุยแน่นอนครับ และ trade ฮานาบิไปนะ ตอนนี้เรายังไม่มี damage แรงมากนะครับเราก็จะออกเข็มขัดเพื่อว่าช่วยเสริม damage ที่หายไปนะครับผม ก็เข็มขัดที่โดนปรับมาใหม่นี่คือน่าใช้จัดนะครับ ไอเทมใหม่ดีๆก็ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวเราต้องการ wave ล่างก่อนนะครับเราจะไม่ปล่อยให้ชูทำ wave สบายนะครับผม โอ้โหมี flick อีกแล้วนะครับถ้าไม่มี flick นี่คือน่าจะไล่สบายกว่านี้นะครับ แต่ตามไม่ทันนะเนี่ยเราอะ อือหือแล้วมีเกาะออกไปครับ ดูนี่คือจะตามนี่ค่อนข้างลำบากนะ เพราะตัวพี่แกไวครับ
Spree.
เราทำเวฟล่างให้เพื่อนนะ โอเคครับเราได้เข็มขัดแล้วนะ เดี๋ยวไอเทมชิ้นต่อไปออกเป็น กรอบโบราณไม่ครับออกออราเคิลดีกว่านะ โอ้โหแล้วโนวาเลียจะตายครับเดี๋ยวเราไปเอาโนวาเลียต่อนะ งั้นหนึ่งทีโอเค พอมาอืแต่น่าจะไม่ทันครับ แล้วกูชอนเก็บเพื่อนเราไปครับไทเกียวโดนนะ เกมเราค่อนข้างนำนะครับแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามก็ตีไม่ค่อยแรงนะเลยออกออราเคิลดีกว่านะกันได้ทั้งกายภาพแล้วก็กันเวทนะครับ ถึงจะไม่สุดแต่ก็ได้เรื่องฮิวเลือดมาเพิ่มนะ สวยครับ หลอดเกิดเราเก็บหลอดเลยนะ จังหวะนี้รอหลอดดีกว่าแต่เพื่อนเราบวกไปแล้วไง เอาเรียบร้อยครับไทเกียวเขาเปิด ถ้าจังหวะอย่างนี้คือต้องเล่นแล้วครับถ้าไทเกียวเปิดอย่างนี้นะโอเคครับได้นะ แต่เจอไทเกียวก็อย่าไปยืนกระจุกนะครับถ้าไปยืนกระจุกอยู่จุดๆเดียวกันนี่คือเรียบร้อย ต่อให้แบบว่าไม่ใกล้กันไม่ได้ยืนติดกันแต่มันก็ระยะมันถึงนะ
バンドで奏でる
อ้าวแล้วมียะอยู่ตรงนี้คนเดียวครับ เดินเช็คเลยนะ โอ้โห มีสิทธิ์เดินสวนโอเคครับชัดเจนนะ ไม่น่าจะเดินไปข้างหน้านะครับเดินไปข้างหน้าคือเสี่ยงเกินไปนะ ก็มีอย่างเดียวคือกดอันติแล้วเดินสวนนะครับ และชูจะเตะ ชูทรงจะเตะแล้วโดนงัดก่อนครับหนึ่งที กูชอนครับเราสโลใส่โอเคครับคอไว้สวย และตอนนี้จังหวะไทเกียวดูดได้นะ โอเคแล้วเพื่อนโดนเต็มๆไงแล้วเราก็รอเลยนะครับเราเข้าจังหวะสองนะ เพิ่งพูดไปเองนะครับว่าอย่ายืนกระจุกกันนะเพื่อนเราโดนเต็มๆเลยครับ แล้วก็เขามีคอมโบกับโนวาเลียด้วยนะ เอาแล้วมียะ ยังไงไม่ทันนะนั่นน่ะเพื่อนเขาดักเรียบร้อยครับ จังหวะนี้เดินสวนเข้ายากก็ได้นะแต่เขาน่าจะเดินกลับบ้านดีกว่าแต่ไม่มีใครมารับไงประเด็นอะ สวยครับเพื่อนถอยก่อนไหม เมื่อกี้เรายืนแทงป้อมให้เพื่อนนะ ตัดบัฟก่อนครับ แล้วชูมาล่องหนมาเลยเมื่อกี้ เอาเอาแล้วโนวาเลียแหลมชูแหลมโอ้โหแล้วไทเกียวมาอีก สวยครับ ไทเกียวเราไถสวนไปก่อน เตรียมตัวงัดครับงัดโอเคครับคอไม่ได้เดินนะเพื่อน ไม่ต้องเดินโอเค เอาชูในบ้านเรียบร้อยครับอันนี้เขาไม่ได้ระวังนะ มียาต่อครับผม ทุบดักเลยนะ โหต้องบอกว่าตอนทุบนี่สวยจัดนะ โหแล้วดูดาบเราโหดาบเราอย่างเท่ เหมือนมีไฟขึ้นมีสายฟ้าช็อตด้วยนะเมื่อกี้โอ้โหโคตรเท่ดักเนียนเกินนะครับสำหรับกูชิออนนะ เราไล่ตีครับ มัวแต่มองดาบเพื่อนตายเลย <laughs> แล้วเพื่อนกำลังนัวกันอยู่ครับ ทุบโอเค ได้ชูมาตัวก็โอเคแล้วนะเพราะหลอดเกิดด้วยนะครับ จังหวะนี้รอเพื่อนมาก่อนนะ เรา set item รอครับ แต่ดูทรงน่าจะไม่ต้องใช้นะสำหรับเกมนี้นะแต่ก็อย่าประมาทครับเตรียมไว้ก่อน
魂に響く。
แล้วไทเกียวเราโซนให้ลึกจัดโอเคครับเราเปิดหลอดเลยนะ อันนี้รอเพื่อนมาครับเรียกเพื่อนก่อน ถ้าเพื่อนมาจะได้เคลียร์เร็วขึ้นนะโอ้โหโนวาเลียเขาเช็คมา แล้วเจอเราไง รวมเพื่อนมาก่อน โอ้โหแล้วไทเกียวดูดเปิดก่อนเลยครับแล้วรูบี้เราไปเปิดหลังไทเกียวโดนคอมา โอ้โหแล้วคูชิออนออกไปก่อนครับ ไทเกียวเราจะถ่ายแล้วเมื่อกี้คูชิออนเขา ulti ออกไปก่อนนะ โอเคครับเราได้หลอดสิบสองนาที
見かけ倒しか。
รอหลอดแล้วปิดเกมนะครับเอาหูแล้วชูมาโอ้โหอยู่ดีก็แดดมางงเลยนะครับ มาจากไหน ทุบไปก่อนโอเค โดนเตะมาแต่ทุบยังอยู่ จะบอกว่าถ้าเดินพี่แกนี่มันสุดอยู่แล้วนะครับสำหรับ Fredrinn นะ จะว่าเท่หรือกวนดี <laughs> มันออกไปทางไหนดีนะครับ โหนี่ถ้าเล่นคลาสสิกแล้วแหลกอีกนี่ก็คือปวดหัวเหมือนกันนะ สวยครับ
誰も止めることはできない。
แล้วจังหวะนี้มันจบได้แล้วนะ ตีไปครับโอ้โหแต่ damage ตีป้อมเราเบาเหลือเกินครับเอาคนก่อนดีกว่านะ สวยครับจบพอดี จี จี ครับผม เมื่อกี้ตีป้อมแค่ร้อยกว่าเองนะ หันไปเอาคนดีกว่าแล้วค่อยตีป้อมทีเดียวนะครับแล้ว skin แบบอย่างตึงตอนนี้ค่าสิบห้านะครับตายศูนย์แล้วก็ assist เจ็ดนะครับผมก็ไม่ได้ใช้ก่อเกิดนะก็เราถึกจัดนะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้เล่นพลาดก็ไม่น่ามีปัญหานะครับผมทำ damage ไป ห้าหมื่นห้าพัน โอ้โหแรงที่สุดในทีมเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะแล้วก็แทงไป สี่หมื่นแปดพัน นะครับตีป้อมไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็บอกเลยครับ skin เฟี้ยวนะแล้วก็ตัวละครตัวนี้ก็ meta อยู่แล้วนะครับเล่นก็ชิวๆเล่นไม่ยากนะครับสำหรับ Fredrinn นะมี ซี ซี ค่อนข้างเยอะนะครับพอป่วนแล้วก็ damage ก็ไม่ใช่ว่าจะเบาไปเลยไม่มี damage ก็มีนะผมแถมยังเอาเต่าเอาหลอดนี่คือแข็งอยู่แล้วนะครับเจอโซนมาก็ยืนชนอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.